เอ ไอ
ชอบด้วยเพราะมันมีข้าวดีขึ้นข้าวคนขึ้น
เอ ไอ รีวิวหรือลูกค้าตัวจริงรีวิวแบบนี้น่าเชื่อถือกว่ากันดีคะลูกค้าท่านนี้นะคะ ซื้อมาแล้ว สามสี่ รอบค่ะ แล้วพี่เขาเป็นคนที่ตกกล้าเองนะคะแล้วยังไงคะเขาบอกว่าแบรนด์โซเรียวไม่ต้องรับผิดชอบเลย เพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
วันนี้มาซื้อข้าวปลูกซื้อกี่รอบแล้วคะเนี่ย
แล้วเราไปสามสี่
โอ้รอบที่สามสี่เป็นลูกค้าประจำของโซเรียวพันธุ์ข้าวเลยนะคะเจ๊เขาลดราคาให้นะคะพี่เหลือสามร้อยห้าสิบห้าบาทงอกดีไหมคะพี่
ชอบดีนะคะพี่ก็เอาไปใช้ทุกทีก็ชอบดีเอาไปส่งข้าวให้ลูกค้าก็ดี
อ๋อของเรางอกดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่เขาไม่รับผิดชอบด้วยเพราะมันมีข้าวดีขึ้นข้าวคนขึ้นเขา
โอเค ราคาเป็นไงพี่ราคา
ก็แพงกว่าที่นี่ แต่ที่นี่ถูกกว่า
อืม
ค่ะเขาก็เลยมาที่นี่บ่อยขึ้นเพราะเขา
ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีข้าวติดข้าวเด้ง ไม่มีค่ะข้าวปนก็ไม่มีพอไปส่งให้ลูกค้าหลายเยอะมากก็มันก็ไม่มีที่นะ
อืม
แล้วพอถ้าถ้าจะมีเราเลยโทรมาหาอยู่ทางทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวรับประกัน
ใช่แล้วรับประกันใช่
ถ้ามีอะไรเราวันนั้นแต่มันไม่มีไง แต่มันไม่มีเลยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
การันตีจากลูกค้านะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ